สวัสดีทุกคน ผมเพิ่งกลับมาจากรอดอแล้วตอนนี้ผมก็โคตรที่จะเหนื่อยเลย แต่พอผมกลับมาถึงบ้านปุ๊บ สิ่งที่ผมพบเจอคือโต๊ะทำงานที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ แล้วก็ห้องนอนของผม มันรกอย่างกับรูหนูเลย แต่เพราะฉะนั้นแหละ มันทำให้ผมได้นึกถึงบทของหนังสือเล่มหนึ่ง มันได้เขียนว่าการที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยสักเล็กน้อยนะ ก่อนอื่นเลย คุณควรเริ่มที่จะเปลี่ยนทำความสะอาดห้องนอนของคุณให้เรียบร้อยก่อน เพราะการพักผ่อนของคุณนั้นสำคัญมาก คุณลองนึกภาพดูนะว่าคุณทำงานกลับบ้านมันเหนื่อยๆเนี่ย แล้วคุณมาพบเจอห้องนอนที่ไม่น่านอนน่ะ และใครมันจะแบบตื่นมาแล้วสดชื่นนะ ผมอยากให้พวกคุณเนี่ยนึกถึงห้องนอนของตัวเอง รวมถึงตัวผมด้วยที่มันไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่ แต่ถ้าใครห้องนอนสะอาดคุณเยี่ยมมากครับ แต่ไม่ใช่ผม เพราะฉะนั้นผมจะไปจัดการห้องนอนกับผมก่อน เดี๋ยวก็จะขึ้น time lapse ให้ดู สาม สอง หนึ่ง ไป
นี่เป็นภาพระหว่างผมเก็บกวาดห้องนอน แล้วก็นี่เป็นภาพที่ผมเก็บกวาดเสร็จแล้ว